ผ่อกั๋นครับป้อแม่ปี้น้อง ปัดโธ่ ได้ตี้แล้วครับป้อแม่ปี้น้อง ผ่อดู เปื่อยได้ตี้แล้วครับ ปัดโธ่ ตั้งดังจืดๆ ครับ เฮาใส่ผักแก๋งแคลงไปเลยครับป้อแม่ปี้น้อง ปัดโธ่ ไปตางใด เฮาแก๋งแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ <laughs> น้ำแก๋งแคแบบคลุกคลิกคลุกคลิก แทนแทน เรียบร้อยครับป้อแม่ปี้น้อง ปัดโธ่ เฮาต้องมาจิ้ม ผ่อไปตางใด <laughs> แก๋งแคไก่ยามแลงๆ ครับป้อแม่ปี้น้อง ไปแล้ว ขอซดกระเป๋าก่อนนะครับ ฮ้อน อื้อหือ กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องกับข้าวยามแลงทุกคู่ทุกคนครับผม ปัดโธ่ วันนี้ครับ <laughs> แอดมินกับข้าวยามแลงครับ มีเมนูเด็ดๆ มานำเสนอกั๋นแหมแล้ว แล้ว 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 <laughs> เมนูลำๆ ยามแลงครับวันนี้นะ ปัดโธ่ ผ่อดู ไปกาดมาครับ แลงนี่นะ ไปกาดมาได้ไก่เหนียวมาครับ เหมาะขนาดครับไก่เหนียวนะ ปัดโธ่ ผ่อดู ตึงเครื่องใน ตึงไข่ครับ ม่อนไข่ได้มาแก่นนึ่ง <laughs> นี่ วันนี้เฮาจะมาแก๋งแคไก่ยามแลง แลง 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 ปัดโธ่ มาผ่อกั๋นครับป้อแม่ปี้น้อง ไปตางใด ปัดโธ่ มะแข้งมะเขือครับ มะถั่ว อยู่นี่เต็มหมดเนี่ยครับ มะฮอยครับ นี่ครับ หรือว่ามะระขี้นกครับ มะฮอยขม เนี่ย ซอยใส่แหมมันตึงขมหวานเหมาะขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มันนั่นน่ะนะ เน็ด เน็ด เน็ดครับ ยามแลงแลงนี่นะ นี่ครับ แล้วก็ผักครับ สะปะผัก มาเป๋นสวนแหมแล้วครับ แลงนี่นะ ปัดโธ่ ตึงใบกะพรม ใบกะเพรา หอมเปิ้นเปื้อ ใบพริกครับ ผักกูนกครับ ปัดโธ่ แก๋งแคยามแลงแลงแลงครับ <laughs> นี่ครับ มาผ่อนี่ครับ วัตถุดิบครับ เครื่องแก๋งมีหยังล้ำเหลือครับ ง่ายๆ ครับ แก๋งแคบ้านเฮานะ บ่ยากเลย นี่ก็มีครับ พริกแห้งใส่ไป มะแขว่นนี่ขาดบ่ได้ครับ หอมขาวครับ ข่าครับ หอมแดง จะไคร้ นี่ แล้วผมจะใส่นี่ครับ เคยกุ้งครับ คล้ายๆ กะปิเนาะครับเนาะ เอาใส่แตนกะปิครับ ลำเหมือนกั๋นครับ เหมาะขนาดครับ ยามแลงๆ นี่ มา โอเค เดี๋ยวเฮามาต๋ำน้ำพริกกั๋นเลยครับผม เครื่องแก๋งครับ ใส่ลงไปต๋ำครับ ป้อแม่ปี้น้อง นี่ ใส่เข้าไป เฮาใส่เกลือไปเลยครับ สักกึ่งจ๊อนครับ สูตรเดิมๆ ต๋ำเลยครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ปัดโธ่ บ่รอละ ยามแลงๆ นี่นะ ปัดโธ่ แก๋งแคไก่ ไก่เหนียวนะวันนี้นะ ปัดโธ่ <laughs> นะ เดี๋ยวเฮามาต๋ำน้ำพริกกั๋นก่อนนะครับเด้อ ป้อแม่ปี้น้องเด้อ เดี๋ยวมาผ่อกั๋นครับ เรียกได้ตีแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มา หอมแดงครับใส่ไปครับ อันนี้เคยกุ้งใส่ไป นี่ รสชาติมันจะ ออกหอมหวานนะ มันจะทำให้ รสชาติของไอ้อย่างก็ <coughs> แกงแคมันจะกลมกล่อมขึ้นมาก <laughs> ต้องลองพิสูจน์ลองพิสูจน์ครับ นี่ ตั้งกระทะจุดแก๊สครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ฮ้อนได้ตี้เฮาใส่พริกแกงลงไปเลยครับ ตี้เฮา ตำตะกี้เนาะ ผัดพริกแกงแคหื้อหอมๆ ตั้งดังจืดๆ กันครับ ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย <laughs> เนี่ย หอมได้ตี้ละ ตั้งดังจืดๆ ครับ หอมได้ตี้ เฮาใส่ไก่ตี้เฮากกตะกี้ใส่ลงไปแล้วครับ อันนี้เฮาคั่วก่อนครับ คั่วมันพอดีสุก พอดีสุกนะ ขอดู ขอสีสันครับ ไก่เหนียวนี่เฮาต้องคั่วเมินหน่อย ใส่น้ำไว้ อ่อมมันไว้ อ่อมไก่ไว้ <laughs> อ่อมไว้เมินๆ หื้อไก่มันเปื่อยๆ หน่อยครับ มันถึงจะเหมาะ ไก่เหนียวเนี่ยนะ ฮะ พอดีสุกได้ตี้แล้วครับ ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย เดี๋ยวมาใส่ตี้ขาดบ่ได้ก็คือน้ำล้างครกครับ ใส่น้ำล้างครกไปเลย ขาดจุดนี้ไปนี่คือขาดความอร่อยอะ <laughs> แล้วเฮาก็เตียวน้ำเปล่าลงไปแหมหน้อยครับ หื้อท่วมๆ ไก่ แล้วเฮาอ่อมไว้นี่ครับ อ่อมไว้หื้อไก่สุก หื้อไก่มันเปื่อยๆ เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย นี่ นี่ครับ ใส่นี่ตวยครับ ม่อนไข่ ใส่ลงไป จ๋อม <laughs> มา เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้องนะ ปะตรึ มาผ่อครับ ป้อแม่ปี้น้อง ปะตรึ เดือดสะบุสะบุนครับ ป้อแม่ปี้น้อง ปะตรึ พอแล้ว ปะตรึ เดี๋ยวเฮามาปรุงรสชาติกั๋นครับ อันนี้น้ำเริ่มแห้งไปจัดนักแล้วครับ นี่ครับ พอแล้ว อันนี้ผงนัวครับ ใส่เข้าไปครับ ผงนัว ใส่หลายลำหลายครับ ป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย <laughs> อันนี้ผงปรุงรสครับ ป้อแม่ปี้น้อง ใส่ไป 1 จ้อน แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบครับ สไตล์ใผสไตล์มันครับ อันนี้น้ำห้าต้มสุกครับ ใส่ไปครับ ปากนึ่งปอ น้ำป๋าครับ เฮาเหยาะไปแหมน้อยนึ่งครับ แต่งเติมรสชาติหื้อได้รสชาติกลมกล่อมครับผม ป้อแม่ปี้น้อง เพื่อหื้อบ่เป๋นก๋านเสียเวลาครับ เฮาใส่ไปเลยครับ มะแข้ง มะเขือ มะถั่วครับ แล้วก็ มะระขี้นกนะ <laughs> หรือว่าหมากฮอยบ้านเฮาครับ หมากฮอยขม เฮาใส่ไปครับ เพื่อมันเปื่อยๆ นี่นะ เฮาจะมาแก๋งแบบน้ำบ่หลาย น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก คั่วไข่ เอ้ย คั่วไข่นะ คั่วไก่ เอ้ย คั่วไก่นะ แก๋งแคไก่ <laughs> ก็เริ่มมึนๆแล้วครับ ได้เบียร์ไปสองกระป๋องเมื่อกี้ <laughs> ผ่อกั๋นครับ ป้อแม่ปี้น้อง ปัดโธ่ ได้ตี้แล้วครับ ป้อแม่ปี้น้อง ผ่อดู เปื่อยได้ตี้แล้วครับ ปัดโธ่ ตั้งดังจืดๆ ครับ เฮาใส่ผักแก๋งแคลงไปเลยครับ ป้อแม่ปี้น้อง ปัดโธ่ ไปตางใด เฮาแก๋งแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ <laughs> น้ำแก๋งแคแบบคลุกคลิกคลุกคลิก มากวนผ่อครับ ป้อแม่ปี้น้องเหย ปัดโธ่ แก๋งแคไก่ยามแลงแลงแลง <laughs> เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ แก๋งแคไก่ยามแลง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  ผ่อดูครับ ป้อแม่ปี้น้อง เหมาะก่อ ปัดโธ่ คือขนาด คือขนาดครับ แทนแทน เรียบร้อยครับ ป้อแม่ปี้น้อง ปัดโธ่ เฮาต้องมาจิ้มผ่อไปตางใด <laughs> แก๋งแคไก่ยามแลงแลงครับ ป้อแม่ปี้น้อง ไปแล้ว ขอซดกระเป๋ากั๋นนะครับ ฮ้อน อื้อหือ เหมาะครับผม ออกขมนิดหน่อย แต่เป๋นขมหวาน อื้อหือ คือครับ อื้อหือ สุดยอด ป้อแม่ปี้น้อง